สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับเป็นงานวันนี้มาม่วมงานกับเดียเยวมาครับก็ดีใจครับแล้วก็เป็นงานที่ดีที่อยากจะบอกต่ออยากให้ทุกคนได้มาดูว่าเดี๋ยวนี้นะนวัตกรรมในการแบบดูแลผิวให้ดูเด็กทุกวันเนี่ยครับทำยังไงก็สามารถมาได้มีมุมไม่ถ่ายรูปเต็มเลยครับที่้ว่าเราก็เป็นหนึ่งในผู้นำแบบว่าด้านการดูแลอะไรผู้นำเลยเหรอฮะเป็นเป็นผู้ตามแต่ก็จะมีคนนำไปแล้วแต่เราก็จะแบบว่าเออดูแลเหมือนกันแต่พยายามไม่อยากให้แก่ครับ ปกติโยดูแบบลตัวเองปกติจะกินอาหารให้ดีโยจะดื่มน้ำผักปั่นทุกเช้าครับ <c oughs> อ๋อโอเคครับก็ปกติโยจะดื่มน้ำผักปั่นทุกเช้าแล้วก็จะมีการออกกำลังกายครับทั้งคาร์ดิโอ <c oughs> แล้วก็เล่นเวทด้วยครับแล้วก็ทำใจให้ดี <c oughs> ครับมีคนดูแลหวัวใจอะไรอย่างเ <c oughs> งี้ยเออจะเข้าเรื่องนั้นเลยเหรออ่ะแล้วในเรื่วนของแบบขั้นการหรืออะไรอย่างเงี้ยเราเป็นคนมากในเรื่องขัตนการก็จะมีแบบ นิดๆหน่อยๆก็อย่างสกับาอย่างเงี้ยครับสกับต้าเนี่ยมันเป็นนวัตกรรมที่เหมือนกับว่ามาใหม่แต่ก็ไม่ได้ใหม่มากนะแต่ว่าคือเป็นอะไรที่ปลอดภยัยฮะแล้วก็ฉีดไปเนี่ยมันจะกระตุ้นคอลลาเจนพอกระตุ้นคอลลาเจนเนี่ยครับแล้วร่างกายเรามันคือตอนที่วัยรุ่นวัยรุ่นเนี่ยเราเราจะมีคอลลาเจนแต่พอเราแก่ไปเนี่ยคะมันก็จะลดน้อยลงการที่ฉีดไปกระตุ้นคอลลาเจนเนี่ยครับมันก็ทําให้ผิวของเราเนี่ยมันดูกระชับขึ้นอื ครับก็ปากสําสหรับงานนี้นะครับงานเกาเดอร์มาครับก็อยากจะให้ทุกทุคนเนี่ยถ้าใครที่อยากจะดูแลตัวเองใครที่อายุเริ่มเยอะแล้วเนี่ยฮะเรามันก็จะมีหลากหลายวิธีเนาะถ้าอายุมากๆก็อาจจะดึงหน้าอะไรกันก็ว่ากันไปนะฮะแต่ถ้าอายุเรายังไม่เยอะมากเนี่ยอ่ะเลข3ปุ๊บเนี่ยสามารถทําได้ครับก็ลองดูเกาเดอร์มาได้ครับเป็น,นพาดผ่านมา,าจมันบปนเ็กบ้านาน,น,นจริงๆถ้าดูใน IG หรืออะไรอย่างเงี้ยอันนั้นคือโดนหลอกนะเ <laughs> พราะมันเป็นคอนเทนต์มันเป็น คือถ่ายมาคือก่อนนะเนี่ยโยไปปารีสมาแล้วแล้วก็ได้เจอแล้วแต่แต่ก็เ,เลยเก็บคอนเทนต์เอาไว้แบบว่าเอออยากจะแบบกอดกอดกอดกันอโอ๊ยแต่ถ้าอันนั้นคือปกติเลยนะเพราะว่ามันเป็น long distance ไงครับคือปกติแล้วเราเนี่ยจะไม่ได้เจอแฟนไม่ได้อยู่กับแฟนตลอดอยู่แล้วก็จะประมาณแบบเดือนครึ่ง2เดือนเจอกันทีมันก็จะประมาณ60วันด้วยซ้ำนะบางทีก็เจอกันทีก็เจอกันประมาณ 2- 3สามอาทิตย์อย่างเงี้ยฮะก็เลยก็เลยรู้สึกว่า คือวิดีโอนั้นะมันเหมือนของจริงเลยฮนะคือมันเหมือนกับเราเวลาที่แบบไม่ได้เจอเราก็แบบเอออยากเจอมากๆเลยอนะไรเงี้ยเรียกว่าคำนั้นี้เป็นรนะยะเวลาประมาณเท่าไหร่ครับสามปีเกือบครึ่งแล้วนะฮะ<ม>ก็จะว่าไปก็เร็วเหมือนกันแต่ถ้านับช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันจริงๆนะะถ้าแบบเอาสามปีครึ่งแบบแล้วแบบมัยนย่นให้เหลือแบบเวลาที่อยู่ด้วยกันจริงๆเนะี<ม>่ยก็น่าจะประมาณแบบครึ่งปีหกแบบหกเดือนเจ็ดแปดเดือนอะไรอย่างเงี้ยองมั้งโย้ว่านะเพราะว่า แต่ละครั้งก็แบบมันไม่ได้นานนะฮะงั้นเรามีแผนไหมที่แบบว่าจะไปใช้เวลาอยู่แบบเทค่ท่าด้วยกันหรือว่าให้เขามาทาี่ยวท่มามือเราบ้างคือจริงๆมีแผนนะครับมีแผนเลยว่า <c oughs> อยากจะไปใช้ชีวิตอยู่ตอนแรกแฟนจะต้องไปอยู่ที่เอลเแบบว่าเอองั้นก็ไปอยู่อเมริกาแบบไปเดือนนึงกับไทยมาซักสามอาทิตย์แล้วไปต่ออะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่า ถ้าเราจะคบกันไปเรื่อยๆเ,เนี่ยมันก็จะต้องอยู่ด้วยกันนานขึ้นเนานะมันต้องแบบเรียนรู้ในการแบบใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแต่เวลาอยู่ด้วยกันแต่ละครั้งเนี่ยคือตัวติดกัน24ชั่วโมงเลยนะแล้วอยู่แบบไปเลย2อาทิตย์3อาทิตย์คือบางทีอยู่จนแบบอยู่จนอยู่จนเออบางทีกูเริ่มอยากมีที่ส่วนตัวแล้ะแต่แต่เวลาทุกครั้งที่จากทุกทุกครั้งที่แบบเหมือนกับว่าเขาบินไปเนี่ยก็คิดถึงเลย แต่ก็อยากจะมีแผนว่าอยากจะไปอยู่แต่ตอนนี้เหมือนกับงานที่ไทยก็เยอะโยมีทั้งงานที่เป็นเกี่ยวกับสกินแคร์ที่บริษัทของโยเองนะฮะก็เหมือนกับตอนนี้รีบแบรนด์อะไรอยู่ด้วยก็ประชุมเยอะมากเลยก็ไม่ไม่กล้าแบบทิ้งรุ่นส่วนไปการทิ้งุ้นเพื่อนไปใช่ดั้เราเป็นแพทแบบไม่รอให้เขามาอยู่ไทยสักแบบสองอาจจะเดือนนึงอะไรอย่างงี้เหมือนกันบ้างไหมคือถ้าเขามีวันหยุดเยอะเนี่ย<ฮ>เขาก็จะมาได้แต่เพราะว่าเขาทํางานแบบเป็น9 to 5ฟอย่างเงี้ยฮะ ก็มีงานประจําอยู่เขาก็จะมาไม่ได้ถึงแพนก็เป็นไปไม่ได้อาจจะต้องเป็นเราที่ไปแล้วมองในอน,น,น,นาคตแบบยังไงก็โยคิดว่าเมื่อไหร่ที่บริษัทของโยเนี่ยลงตัวมากขึ้นก็จะฟรีดอมโยก็จะเยอะขึ้นโยก็จะไปแบบไปทีเดือนนึงกลับมาอยู่สักเดือนนึงไปใหม่อีกเดือนนึงอะไรเงรี้ยครเป็นไปได้เรียกได้ว่าแบบก็มีแพนที่ว่าเราก็จะแบบไปไปใกล้เขาขึ้นใช่ใช่ แล้วแล้วโยก็เอนจอยนะเวลาโยไปต่างประเทศนะฮะโยชอบเที่ยวอยู่แล้วแล้วโยก็ชอบไปแบบบางทีไปแล้วอากาศมันหนาวหนาวอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันเออมันมันแปลกใหม่อะไรที่ทำให้แบบรของเราเดินทางมาได้สามปีกว่าขนานทั้งที่มันแบบระยะทางมันก็เป็นอุปสรรคอะไรที่อ๋ออะไรที่ทําให้เรารักกันสามปีกว่าเหรอโอ้ยก็เราเป็นคนแซ่บเอ <laughs> เพราะว่าสองมเราก็ทแเ่บโยว่าโยว่ามันเป็นเพราะว่าเหมือนกับต่างคนต่างอายุ30อัพกันหมดแล้วอย่างโย30แบบ30เยอะนะแล้วเราเราก็ผ่านความเด็กกันมาก่อนความเด็กความวัยรุ่นความความแบบบางทีโผงผางอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้มันเหมือนกับพอทุกอย่างมันใจเย็นขึ้นการคุยการมันปรับความเข้าใจกันแบบเร็วขึ้นอะไรเงี้ยมันมันง่าย แล้วมันเหมือนกับว่าเราอยู่กันในช่วงอายุใกล้ๆกันด้วยครับมีอะไรก็แบบมีอะไรก็ไม่ต้องไปคิดถึงมันมีอะไรก็ปล่อยผ่านอะไรที่ทำให้เราประทับใจเขาที่สุดเลยนสามเขาเป็นคนที่เป็นฝรั่งที่มีศีลธรรมมากเขามองถูกเลยว่าเขามองออกเลยว่าอันนี้ถูกอันนี้ผิดคือบางทีอ่ะเราอ่ะจะเป็นคนที่แบบกั้ากึ่งเหมือนกับผิดนะแต่ อยากทาให้เพื่อนอะอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่บอกว่าเอออันนี้ทําไม่ได้นะอันนี้คือจริง,รงๆเราไม่ควรทํา mm hmm. คือเขาจะมองออกเลยว่าอันนี้คือถูกผิดเนี่ยคือสิ่งที่เราประทับใจมากเขาเป็นคนที่แบบเหมือนกับมีสัจจะในคาพูดอะอเมื่อกี้พูดถึงกันแว่ามีคำพูดกันนแกนมันจะแบบเห็นชัดเจน่อปีนี้แหละปีนี้แหละฮะปีนี้เพราะว่าจริงๆทำมาตั้งแต่ครึ่งปีที่แล้วแล้วอันนี้อันนี้พูดได้ไหมมันคือของเมอร์ซี่อะครับก็ mm hmm. มีขายในเซเวน่นมีขายในวัดสาเนี้ mm hmm. แล้วก็เหมือนกับคือแบรนด์อะไรต่างๆโปรดักหลายๆอย่างอนะ่ะมันมันเริ่มพออายุมันเยอะขึ้นนะฮะโปรดักไซเคิลมันก็จบเนาะเราก็ต้องออกสินค้าใหม่อะไรเงี้ยเราก็จะต้องรีแบรนด์แล้วก็มีรีแบรนด์เรื่องโลโกโล้เรื่องอะไรอย่างงี้แล้วก็ภาพลักษณ์ทั้งหมดอะไรเงี้ยฮะนีว่าเดี๋ยวจะมีงานเปิดตัวกลางปีหมาดุอุ้ยเดี๋ยวต้องรอดูดีกว่าต้องรอดูฮนะเพราะว่าปีที่แล้วมีเปิดตัวน้องน้องโฟร์ไป<แ>ที่เป็นกันแดดครับแล้วเรียกว่าแสดงว่าเร็วๆนี้ก็จะต้องมี เดี๋ยวต้องรอดูครับต้องรอดูเพราะว่าเออจริงๆที่ก่อนหน้านี้ก็มีชายน้องโยชิตอนนี้น้องโยชิเป็นคิวเซ็นเตอร์ของแบรนด์อยู่ขาโยชิกับพี่โยชิโยชิกับทายโยชินะครับก็ก็เดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะมีอาจจะมีครับรอติดตามได้ให้โยฝากหน่อยให้แฟนที่แบบสนใจเกี่ยวกับดูแลากการเป็นแม่ก็กก็ฝากฝากก็ขอฝากนะครับน้องๆทุกคนนะแล้วก็น้องๆหรือพี่ๆก็ได้นะครับใครที่อยากจะดูแลตัวเองนะฮะ ก็สามารถดูที่เกาเดอร์ม,มาได้นะครับเขามีนวัตก,กรรมที่ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ปลอดภัยกับเราด้วยนะครับมาดูดีกันดีกว่านะฮะแล้วก็ฝากผลงานอย่างโยอด้วยนะครับติดตามได้ทางช่องทางทุกอย่างเลยก็จะติกตอกหรือว่า IG ก็ได้นะครับขอบคุณมากนะครับ